อ่าที่นี่บ่ได้
ปู่จะเขียนเลขให้นะ
เปิดเผยแล้ว
อ่าให้หมู่เจ้าให้ลูกให้หลานได้แปลเป็นปัญหาดอก
เปิดเผยแล้ว เปิดเปิดปากกาแล้วนะ
เอามา
เปิดสมุดเปิดเปิดสมุด
เอามา
เออเตี้ยละสมมติ ใจเย็นๆใจเย็นๆหลายสักคน
เปิดปากกาแล้วนะ
ใจเย็นนิ่งๆ
ปากกาเปิดปากกาแล้วนะ
ตัวบ้าตัวใหญ่
นั่นละตัวใดก็ถือครับ
อ่าคือผู้ขายเอง อาก็อยากหูแจ้งเป็นจริงอีพอ อาให้ได้นั่งเว้านั่งคุยได้เว้าได้จากันกับผู้ค้าอาผู้ค้ามามื้อนี้ก็คือมาขอนำในอีพออาบ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายคือผู้ค้าได้มา อาขออ่อนวอนนำพอนี่ล่ะอาผู้ที่มีหูแก้วตาทิพย์ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชอาสามารถมองเห็นเลขเห็นหวยอาตัวใดมันสิออกก็ขอให้บอกลูกบอกหลานมาให้เพิ่นได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเด้อพ่อเด้อ อาถ้าหากว่าพ่อสิว่าจังไดสิ่งใดที่ผู้ข้าได้เฮ็ดหยังผิดไปอาผู้ข้าก็ยอมรับอาอโหสิให้แก่ผู้ข้า อาผู้ข้ามามื้อนี้ก็คือกะครอบลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นบ่ฮู้ อาผู้ข้าเห็นผู้ข้าก็คือสิบ่ได้ออกมาเว้ามาคุยอาออกมาร้องขอ อาผู้ข้าเองก็ได้มากราบมาไหว้ขอนำหลายๆพอ อืมอืม
สอง สี่สองสี่ศูนย์
อาผู้ข้าเองก็คือสิบ่ได้เว้าได้เถียงได้พอ อาถ้าหากว่ามันเป็นจริง อีหลีผู้ข้าลูกเต้าเล่าหลานให้ตัวใดก็เอาอาขอให้แต่มันเป็นจริงพอ
หก หกสาม สองศูนย์
สาธุ
เดี๋ยวจะพิมพ์เอาไว้นั่นแหละ
อ่าเข้าใจบ่บ่เบิ่งได้อ่านออกบ่ อ่าซื้อกลับเอาไว้แน่เด้อสี่ศูนย์ศูนย์สี่สองตัว อ่าอาจศูนย์มาอยู่กลางก็ได้ได้ลูกเบิ่งให้ดี
ครับสาธุ
อ่าที่นี่คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะ
ครับ
อ่ามันบ่หลายอ่าข้างล่างนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ตัวรองมันไว้แค่นั้นเอง
อืม
เด้อ อ่าเบิ่งเอาให้ดีเลขนี่พ่อบอกว่าเฮ็ดจังได ก็บ่ไปฮอดยอดไม้ดอกลูก อ่างวดนี้พ่อบอกว่าบ่ต้องขึ้นไปสูงอ่าเพิ่นบอกว่าให้หมู่เจ้าย่างอ้อมบ้านเพิ่น
อื
อ่าย่างมาแล้วก็ให้ย่างหลบกลับก็ได้ลูก อ่าดีบ่ดีหมู่เจ้าได้ถึงสอง สองเด้งเด้อ
ครับ
อ่าเพิ่นบอกว่าย่างไปแล้วก็ให้หลบมาแน่ลูกให้หลบมาแน่ อ่ามาตั้งหลักก็เอาใหม่ว่าซั่นเด้
ตัดหัวตัดท้ายสองสี่ศูนย์สองศูนย์สี่
เด้อ ผู้ข้าเอาให้มันตรงๆให้ผู้ข้าเบิ่งอีพอ <laughs> อ่าขอให้มัน อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะที่นี่ก็ขอให้ปู่เด้ออ่าให้ปู่ได้กินได้อยากซะก่อนเอาเจ้าเจ้าจังคอยจัด ปัดแบ่งแบ่งสรรแบ่งส่วนออกไป อ่าที่นี่ครูคาเจ้าเองก็ยังบ่ทันมา อ่าถอยออกไปซะก่อนเด้อไปนั่งอยู่พุ่นล่ะ อ่าเลาะโพนเลาะผาซะก่อน อ่าอย่าสิมาเว้ามาคุยกับผู้ข้าเองผู้ข้าคือสิบ่ได้ อ่าฮู้เรื่องฮู้ราวนำหมู่เจ้าเด้อ อ่าที่นี่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็คือสิได้มาเว้ามาคุยอ่าได้มาเว้ามาจากันกับปู่เด้อ่าส่วนของหมู่เจ้าตัวนั้นเว้ากันเบิ่ง น้ำ น้ำ